มีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเลยการเขียนอัลกอริทึมนะคะด้วยภาษาธรรมชาติ เรื่องที่ 2 การเขียนอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองกับเรื่องที่ 3 การเขียนอัลกอริทึมด้วยผังงานนะคะ ทั้ง 3 เรื่องเนี่ยเป็นการเขียนอัลกอริทึมเป็นการออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่ามีลักษณะของการเขียนและการวางแผนเนี่ยนะคะก็คือลักษณะของการทำงานแตกต่างกันนะคะ โดยที่อย่างแรกนะคะก็คือภาษาธรรมชาตินะคะมาดูความรู้เบื้องต้นก่อนอัลกอริทึมนะคะอย่างที่บอกก็คือขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นเองนะคะภาษาธรรมชาตินะคะจะเป็นภาษาของมนุษย์เรานี่แหละที่เราพูดแล้วเราเข้าใจ ถ้าสมมติเราเป็นคนเกาหลีอันยองเข้าใจไหมลูก เงียบสิ อันนี้นะคะเป็นภาษาของมนุษย์เราเข้าใจภาษาอะไรนะคะเราก็ใช้ภาษานั้นในการเขียนอัลกอริทึมนะคะโดยที่เป็นการเขียนในลักษณะบรรยายนะคะเป็นการบอกขั้นตอนการทำงานหรือขั้นตอนการแก้ปัญหาของนักเรียนนะคะเป็นภาษาของมนุษย์เลยนะคะ ทีนี้หลักการเขียนนะคะภาษาธรรมชาติรหัสจำลองเนี่ยจะมีหลักการเขียนคล้ายๆกันนะคะจะแตกต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะก็คือในเรื่องของคำที่ใช้นะคะในส่วนของภาษาธรรมชาติหลักการเขียนนะคะอัลกอริทึมอย่างแรกเลย จะต้องมีนะคะคำว่าเริ่มต้นกับคำว่าจบการทำงานนะคะเริ่มต้นกับสิ้นสุดหรือว่าจบการทำงานนะคะ เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นกับจบการทำงานต้องมีถ้าไม่มีนะคะถ้าสมมตินักเรียนทำมาแล้วไม่มี2คำนี้ถือว่าผิดนะคะโดนหักคะแนนแน่นอนนะคะอย่างที่2นะคะการเขียนเนี่ยนะคะจะต้องเขียน1ขั้นตอนต่อ1บรรทัดสมมติว่านักเรียนมีขั้นตอนทั้งหมด10ขั้นตอนนะคะนักเรียนก็จะต้องเขียนทั้งหมดกี่บรรทัดคะ
10 บรรทัด
10ทั้งหมด12บรรทัดอย่าลืมรวมคำว่าเริ่มต้นกับจบการทำงานด้วย10บรรทัดถูกแล้วแหละตามความเข้าใจของนักเรียนแต่ว่าพอเราบวกเริ่มต้นกับจบการทำงานก็จะเป็น12นั่นเองนะคะถัดมาค่ะเขียนจากบนลงล่างนะคะการทำงานเราระดับสายตาเราจะอ่านจากข้างบนลงข้างล่างอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เขียนจากบนลงล่างไม่มีใครเขียนขั้นตอนแก้ปัญหาของตัวเองจากล่างขึ้นบนถูกไหมลูกปกติเราจะเขียนอะไรเราก็เขียนจากบนลงล่างกันทั้งนั้นเลยถูกไหมคะทีนี้นะคะยกตัวอย่างละกัน
โอ้
ห้องนี้เคยต้มมาม่ากินกันเองไหม
เคยซื้อกับครูช่วงนี้ยิ่งต้มบ่อยซะด้วย
เคยค่ะ
ช่วงนี้ต้มบ่อยเป็นการต้มมาม่าละกันนะคะการต้มมาม่า ของห้อง1/4นะคะการต้มมาม่าของ1/4มีขั้นตอนอะไรบ้างคะลองช่วยกันคิดสิขั้นตอนการต้มมาม่าใครจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะแบบว่า
เริ่ม
เสียบปลั๊ก
เตรียมมาม่าก่อน
อะไรนะ
ไปซื้อมาม่าก่อนค่ะ
เพื่อนบอกขั้นตอนที่1ไปซื้อมาม่าก่อนนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งต้องเริ่มต้นไม่ใช่เหรอครับ
ไปซื้อมาม่าก่อนนะคะขั้นตอนที่1ไปซื้อมาม่าเริ่มต้นจะต้องเขียนข้างบนตรงนี้นะคะเก่งมากนะคะที่เตือนนะคะเริ่มต้นนะคะ1ไปซื้อมาม่าขั้นตอนที่2ไปไหนคะ
ไปห้องครัวค่ะ
ไปห้องครัวไปซื้อเหรอไปซื้อแล้วไม่กลับ
เอ้ยไปซื้อต้องกลับบ้านก่อน
กลับบ้านก่อน ไปไหนต่อ
ไปห้องครัวค่ะ
ไปห้องครัว
ไปห้องครัวละเอียดมากไปห้องครัวไปไหนต่อคะ
ต้มกับน้ำร้อน
เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กกาน้ำร้อนค่ะ
เสียบปลั๊กบางคนเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กทำอะไรอ่ะ
ต้มกับน้ำร้อนนะ
เสียบปลั๊กต้มน้ำร้อน
เสียบปลั๊กบางคนต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนไม่รู้ขั้นตอนใครเป็นยังไงบ้างบางคนต้มแก๊สไงมันไม่ต้องใช้ปลั๊กไงบางคนก็ต้มในกาน้ำถูกไหมต้มน้ำร้อนขั้นตอนที่5ต้มน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
แกะซองมาม่าเหรอ
ใส่เอ้ยแกะใช่ค่ะแกะซองมาม่า
แกะซองมาม่าขั้นตอนที่6 ทำไม
เอามาม่าใส่ถ้วยค่ะ
มาม่าใส่ถ้วยค่ะ
ใส่ถ้วยลายมือสวยต้องตกใจนะลูกถ้วย ขั้นตอนที่7
หาถ้วยหรือจานหรือฝามาปิด
ปิดฝาค่ะปิดฝา ทำไมรีบปิดจัง
ไม่เอาน้ำร้อนใส่มาม่าก่อนเหรอ
รีบปิดจังเลยอะเรา
โอ้ยฝนตก
ได้ฝนตกเอาน้ำร้อนใส่เพื่อนบอกเอาน้ำร้อนเทใส่ถ้วย ขั้นตอนที่8
เอาฝามาปิดจำ
ปิดฝาขั้นตอนที่9
รอให้มันนิ่ม
รอให้มันนิ่มประกันรอให้มันสุกประกันขั้นตอนที่10
ใส่เครื่องปรุงเลย
หยิบส้อมมาเข้าปาก
<laughs> ไม่ใส่เครื่องปรุงก่อนนะครับ
กิน
พอดีชอบจืดๆ
ใส่เครื่องปรุง
พี่น่ารัก
11กินได้ยัง
ไม่คนก่อนเหรอคะ
คน คนคนคนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันไปยังไงต่อ
เข้าปากค่ะ
หยิบช้อนส้อม
ใช้มือจกไม่ได้หรอ
หยิบช้อนส้อม
โอ้โหจะไม่จบ
หยิบช้อนส้อมขอต่อ
ละเอียดมากครู
3
อ่
กิน
เข้าปาก
าตักมาม่าเข้าปากเดี๋ยว
จ้วง จ้วง
เราสรุปพูดว่ากินแล้วกันจบยังกินเสร็จแล้วจบยัง
จบแล้ว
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 จบแล้วค่ะแล้วก็เขียนจบ
เขียนอะไรต่อ
จบการทำงาน
เขียนว่าจบการทำงาน
หรือจะเอาย่อยย่อยอาหารอีกแล้วครู
ไม่ก็สิ้นสุด
โอ้โหห้องนี้
ต้องเอาถ้วยไป
นี่ขั้นตอนต้องมาม่าเยอะกว่าเพื่อนเลย13 ขั้นตอน
ต้องเอาถ้วยไปทิ้ง ด้วยนะ
อันนี้หลักการเขียนนะคะหลักการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติก็คือเป็นภาษาที่เราเข้าใจง่ายๆเลยนะคะเป็นหลักการเขียนด้วยภาษาธรรมชาตินะคะแต่ว่าในการทำงานจริงๆมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นแต่ว่าเราสามารถเอามาใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตของเราได้อย่างเช่นนักเรียนเจอปัญหาตอนนี้มีเพื่อนบอกว่าฝนตกใช่ไหมคะฝนตกนะคะเราจะแก้ปัญหายังไงถ้าต้องการตากผ้าในวันที่ฝนตกนะคะอันนี้สมมตินะคะเป็นโจทย์ที่ครูให้ไปนักเรียนก็สามารถเขียนขั้นตอนในการแก้ปัญหาได้เราจะทำยังไงนะคะเราถึงจะสามารถแก้ปัญหาของการที่เราต้องการตากผ้าแต่ฝนมันตกทำยังไงให้ผ้าไม่เปียกทำยังไงให้มันไม่อับชื้นทำยังไงให้มันไม่เหม็นอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะโดย การเขียนภาษาที่เราเข้าใจได้ง่ายนะคะดูลักษณะการเขียนได้ดีนะคะเป็นการเรียงลงมานะคะเรียงลำดับลงมา1ขั้นตอนต่อ1บรรทัดเท่านั้นนะคะเราจะไม่มีเขียน1ห้ามเขียน1ทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไรนะคะเพราะว่าปีที่แล้วที่เขียนมาส่วนใหญ่อะนะคะเราเรียนกันในห้องไงนักเรียนอาจจะฟังกันไม่ทั่วถึงนะคะอยู่หลังห้องอะไรแบบนี้นะคะเขียนมาแบบนี้กันเต็มเลยครูก็ให้กลับไปทำใหม่นะคะผิดนะคะทีนี้นะลูกมาดูหลักการทำงานของอัลกอริทึมนะคะบอกแล้วจะต้องมีการนำเข้าข้อมูลนะคะขั้นตอนจะเหมือนกัน input process output เหมือนกับก่อนๆที่เราเรียนมาไม่ว่าจะเป็นการจัดการข้อมูลให้เป็นสารสนเทศนะคะหรือระบบทางเทคโนโลยีนะคะหน่วยที่2หน่วยที่3เนี่ยนะคะเหมือนกันเลยหลักการ input process output นะคะแต่ว่า ในการเขียนอัลกอริทึมเนี่ยนะคะเราจะเพิ่มคำว่าเริ่มต้นการทำงานกับจบการทำงานมาด้วยนะคะบ้านน้องกล้วยฟ้าผ่าค่ะ เรียนได้ไหมล่ะฟ้าผ่าเน็ตหายไหมล่ะ เน็ตยังอยู่ใช่ไหมลูก มาต่อนะคะ การเขียนภาษาธรรมชาติหรือว่าการเขียนรหัสจำลองหรือแม้กระทั่งผังงานก็แล้วแต่นะคะเราจะต้องมีกระบวนการ3กระบวนการนี้ทั้งหมดเลยนะคะก็คือ input process output นะคะทีนี้มาดูนะคะยกตัวอย่างการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะสูตรของการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมคืออะไรคะ คืออะไร
กว้างคูณยาว
กว้างคูณยาวนะคะการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะคะทีนี้นะคะตามตัวอย่างเลยนะคะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเริ่มต้นนะคะหรือว่าเริ่มต้นการทำงานนั่นเองนะคะกับคำว่าจบการทำงานนะคะขาดไม่ได้เลย2อย่างนี้นะคะถ้าหายไปผิดทันทีนะคะข้อนั้นจะถือว่าผิดทั้งหมดนะคะถ้า2บรรทัดนี้หายไปนะคะทีนี้ในขั้นตอนการทำงานนะคะการหาพื้นที่สิ่งแรกเลยสิ่งที่เราจะนำเข้ามานะคะinput ใช้ภาษาอังกฤษแล้วกัน input นะคะนำเข้าข้อมูลสิ่งที่เราต้องนำเข้าในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ1อะไรคะ ความอะไร
ความกว้าง
ความกว้างความกว้างนะคะ2
ความยาว
ความยาวนะคะ
ความยาว
input ความยาวเข้ามานั่นเองนะคะขั้นตอนต่อมา input เสร็จแล้วก็ต้องทำการ process นะคะสามขั้นตอนหลักของเราจำให้ได้นะคะมีอยู่ในทุกหน่วยเลยนะคะ input process output นะคะ output process ก็คือการทำงานกระบวนการทำงานนะคะดังนั้นถ้ามันเป็นสูตรสิ่งที่เราจะหาคำตอบได้ก็คือการคำนวณถูกไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยใช้เป็นคำว่าคำนวณนะคะพื้นที่สี่เหลี่ยมเท่ากับนะคะกว้างคูณยาวอันนี้ก็คือวิธีการคำนวณหรือวิธีการทำงาน process นั่นเองนะคะเมื่อคำนวณเสร็จแล้วเราก็แสดงผลออกมาแสดงผลก็คือ output นะคะในส่วนของแสดงผลเราจะต้องดูว่าโจทย์ต้องการอะไรในข้อนี้โจทย์ต้องการอะไรคะ โจทย์ให้หาอะไร
พื้นที่สี่เหลี่ยม
พื้นที่สี่เหลี่ยมค่ะ
หาพื้นที่สี่เหลี่ยมเพราะฉะนั้นเราเอาคำที่โจทย์ต้องการให้หามาใส่ในส่วนของ output ได้เลยก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนการทำงานนะคะต่อมาค่ะอันนี้เป็นขั้นเมื่อกี้ยากเนาะนะคะครูสลับหน้ากันนะคะควรจะเอาง่ายขึ้นก่อนแต่ว่าเอายากมาก่อนนะคะถัดมานะคะการปลูกต้นไม้ขั้นตอนของใครจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเหมือนกับการต้มมาม่าของนักเรียนนั่นแหละนะคะซึ่งห้องนี้มีอยู่ประมาณกี่ขั้นตอนนะเมื่อกี้ จำได้ปะ
12ขั้นตอนหรือเปล่าครับ
13
3ขั้นตอนนะคะเหมือนกันนะคะของครูมีแค่4ขั้นตอนในการปลูกต้นไม้นะคะก็คือขุดหลุมนะคะเอาต้นไม้ลงหลุมกลบดินนะคะใช้หลักยึดนะคะก็คือเอาไม้มาค้ำไว้ต้นไม้จะได้ไม่ล้มนะคะแล้วก็รดน้ำนะคะทีนี้ก็2สิ่งที่ขาดไม่ได้ตามนี้เลยนะคะอันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานง่ายๆนะคะ จบแล้วนะคะในเรื่องของการเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติทีนี้จริงๆครูมีใบงานให้นักเรียนทำที่ครูบอกคราวก่อนว่าเป็นใบงาน 3.5 ทั้งหมด 7 หน้ากระดาษจำได้ไหม มีการบ้านให้ทั้งหมด 7 หน้านะคะแต่ว่าคิดไปคิดมา ตรวจไม่ไหวแน่นอนเพราะว่าต้องทำกันมาผิดเยอะแน่ๆเพราะฉะนั้นก็เลยลดเหลือการบ้านเป็นเรื่องสุดท้ายเรื่องผังงานละกันนะคะแต่ว่าเรื่องการเขียนภาษาธรรมชาติกับรหัสจำลองเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันซึ่งจะอยู่ในวันนี้นะคะภาษาธรรมชาติกับรหัสจำลองมาดูในใบงานที่ 3.5 นะคะจะมีทั้งหมด 3 ตอนตอนที่ 1 การเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาติมาดูโจทย์ข้อแรกนะคะอันนี้ให้นักเรียนช่วยกันทำนะคะเพราะถ้าไม่ช่วยกันทำก็ให้ทำแค่ข้อนี้ข้อเดียวแล้วก็ที่เหลือไปเป็นการบ้านนะคะโจทย์ข้อที่1นะคะชานนท์ต้องการคำนวณหาจำนวนเงินที่เหลือจากการซื้อสินค้า 2 ชิ้นจากร้านสะดวกซื้อนะคะการหา input นะคะinput ขั้นตอนนะ input process แล้วก็ output นะคะออกไปเนี่ยinput process output สิ่งที่เราจะต้องหาก่อนอันดับแรกก็คือ output ค่ะหาเป็นอันดับที่ 1 แล้วต่อมาค่อยมาหา input อันดับที่2นะคะแล้วค่อยต่อไปที่อันดับที่ 3 ก็คือ process นั่นเองเพราะฉะนั้น output นะคะโจทย์ต้องการอะไรเราดูว่าโจทย์ต้องการอะไรคะในข้อนี้
จำนวนเงินที่เหลือ
เก่งมากนะคะเราก็เขียนลงไปเลยค่ะจำนวนเงินที่เหลือคือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะจำนวนเงินที่เหลือ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการทีนี้นะคะเรามาดูว่าถ้าเราจะหาจำนวนเงินที่เหลือได้เนี่ยนะคะใน input เราจะต้องรับข้อมูลอะไรบ้างคะ เราถึงจะเอามาคำนวณหาเงินที่เหลือได้
ราคาของสินค้าสองชิ้น
ราคา ของสินค้าทั้งหมด2ชิ้นใช่ไหมคะ ของสินค้า2ชิ้นนะคะอย่างเดียวหรือเปล่าที่เราต้องการ input เราได้ราคาสินค้าแล้วแล้วเราจะทำวิธีอะไรเพื่อที่จะรู้ว่าเงินเหลือเท่าไหร่ทำวิธีอะไรคะบวกลบคูณหาร
ลบกับเงินที่มีอยู่
ลบ
ลบนะคะลบใช้วิธีลบนะลูกใช้วิธีลบนะคะเพราะฉะนั้นราคาของสินค้าอยู่ๆเอามาลบกันเองไม่ได้ถูกไหมคะก็จะต้องมีรับอีกค่าหนึ่งคือค่าของอะไรคะเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกมา
เงินนะครับเงินที่มีอยู่
เงินที่มีอยู่นะคะเงินที่มีอยู่หรือว่าเงินทั้งหมดที่มีอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรับค่าเข้ามาหนึ่งแหละเราจะต้องรู้ก่อนว่าเงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดเนี่ยมีเท่าไหร่นะคะสองราคาสินค้า2ชิ้นรวมกันเป็นเท่าไหร่นะคะเราถึงจะสามารถเอามาคำนวณหาเงินที่เหลืออยู่ได้นะคะต่อมาขั้นตอนการ process นะคะสิ่งที่ต้องการคืออะไรนะสิ่งที่โจทย์ต้องการ จำนวนเงินใช่ไหม จำนวนเงินที่เหลือ เท่ากับสูตรคืออะไรคะเราจะสามารถคำนวณได้ยังไง เอาอะไรมาตั้งเอาอะไรมาลบ
เอา
เอาเงินที่มี
เงินที่
เงินที่
อยู่
มีอยู่ลบกับราคาของสินค้า
มีอยู่ลบ ราคาสินค้าสองชิ้น
ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่ลบกับราคาสินค้าทั้ง2ชิ้นถูกไหมคะ โอเคเรียบร้อยแล้วเราได้ input process output แล้วทีนี้นะคะมาเข้าสู่การเขียนอัลกอริทึมนะคะจริงๆถ้านักเรียนเข้าใจสามารถเขียนอัลกอริทึมได้เลยตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าครูมีตรงนี้ให้นะคะเผื่อที่เราจะได้มาจัดการกระบวนการคิดของตัวเองพอเราเอาลงมาเขียนตรงนี้มันก็จะได้ง่ายนะคะภาษาธรรมชาตินะคะภาษาธรรมชาตินะ ในหัวข้อนี้นะคะอย่างแรกเลยสิ่งที่จะต้องเขียนคืออะไรคะ คำว่าอะไร
เริ่มต้นนะครับ
เก่งมากค่ะเริ่มต้น เริ่มต้นนะคะต่อมาค่ะขั้นตอนที่1 input เราจะต้องรับค่าอะไรคะ
ไปขโมยเงินแม่มาค่ะ
โอ้ย
แล้วค่าขนม
รับค่าอันนี้สิ่งที่
รับค่าขนม
เราหามา
อ๋อค่าสินค้า
หนึ่งรับค่าของอะไรก่อน
ของจำของสินค้า
ของ เอาตามที่เพื่อนบอกแล้วกันราคาของสินค้า กี่ชิ้นนะ
สองชิ้นค่ะ
สอง
2ชิ้นนะคะหมดยังเรารับค่าหมดยัง เหลือค่าอะไรที่เรายังไม่ได้รับ
ค่าขนม
รับเงินแม่
ว่า เงินที่มี
รับค่าเงินแม่คือค่าอะไร
เงินที่มีอยู่
ค่าขนม
อยู่
เงิน
เงินที่มีอยู่
มีอยู่นะคะเงินที่มีอยู่ต้องดูจากส่วนนี้เป็นหลักนะลูกว่าเรารับค่าอะไรบ้างนะคะ เรา input เสร็จแล้วต่อมาค่ะข้อที่3ขั้นตอนของ process input จบแล้วเหลืออะไรคะ process คือการอะไรที่เราเอามาลง
คำนวณ
คำนวณนะคะตามตัวอย่างก่อนหน้านี้เลยคำนวณนะคะโดยที่ต้องการเงินที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ เงินที่เหลือ เท่ากับนะคะสูตรก็คือ ตามข้างบนเลยเงินที่ มีอยู่
ลบกับราคาสินค้าสองชิ้น
ลบกับราคาสินค้า 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เป็น output คืออะไรคะ output ภาษาไทยแปลว่าอะไร
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์หรือแสดงผลนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์หรือแสดงผลนั่นเองนะคะ แสดงผล แสดงผลอะไรคะ ไปขับ
แสดงผลเงินที่เหลือ
เงินที่เหลือครับ
จำนวนเงินที่เหลือค่ะ
จำนวนที่เหลือ ขับครูหรือขับกล้วย
ขำตัวเอง
จำนวนเงินที่เหลือนะคะอ่ะโอเคเสร็จยังข้อนี้
จบด้วยค่ะ
เก่งมากนะคะอ่ะจบการทำงานนะคะไม่ใช่จบเฉยๆนะจบการทำงานหรือว่าจะจบชีวิตดี
จบชีวิตดีกว่าค่ะ
จบชีวิตแล้วก็ชาติหน้าไปเกิดใหม่ที่ต่างประเทศอ่ะครูต่อเลย
อ่ะโอเค จะได้เหรอลูกจะได้เหรอ
ขอไม่เกิดแล้วค่ะ
อ่ะโอเคนะคะมาต่อข้อที่2นะคะในแต่ละตอนจะมีทั้งหมด3ข้อข้อที่2โจทย์ก็คือสมชายต้องการคำนวณหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมพื้นที่รูปสามเหลี่ยมใครพอรู้ว่าสูตรคืออะไรคะ สูตรของพื้นที่
อ๋อกว้างคูณยาวหารสอง
กว้างคูณยาว
เอ๊ะ
คูณไอ
อ๋อคูณ1/2
คูณ1/2หรือว่าถ้าแปลงเป็นตัวเลขที่เข้าใจง่ายๆก็คือ 0.5 ถูกไหมคะก็คือครึ่งหนึ่งนะคะ1/2หรือ
ค่ะ
0.5 นั่นเองนะคะกว้างคูณยาวคูณ 0.5 นะคะเก่งมากอันนี้คือสูตรของพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรคะ output
พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม
พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม
เก่งมากค่ะพื้นที่ของขออนุญาตเขียนเป็นสรุปเลยของรูปสามเหลี่ยมนะคะต่อมาค่ะเราต้องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมค่าที่เราต้องการรับเข้าไปมีอะไรบ้างคะ1 2 3
คือความกว้างกับความยาว
ความยาว
ก็คือความกว้างถูกไหมคะที่เราต้องรับความกว้างนะคะและความยาว โอเคต่อมาในการ process หรือว่าการคำนวณนะคะพื้นที่ สามเหลี่ยมเท่ากับอะไรนะเมื่อกี้ที่เราบอกมา
กว้างคูณยาวคูณ 0.5
คูณ 0.5
0.5 นะคะใครที่จะเขียน1/2เหมือนเพื่อนก็ได้นะถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะคะกว้างคูณยาวคูณ 0.5 จบแล้วนะคะ input process output ต่อมาเราก็มาเขียนอัลกอริทึมด้วยภาษาธรรมชาตินะคะอย่างแรกเหมือนเดิมคือคำว่า
เริ่มต้น
เริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้นนะคะต่อมาขั้นตอนที่1ค่ะ ทำอะไรเอ่ย
อืม
รับค่า
รับค่าของความกว้างและความยาว
รับค่าความกว้างนะคะความกว้างเมื่อกี้บอกแล้วเงื่อนไขต้องเขียนทีละบรรทัดนะคะขั้นตอนละบรรทัดเพราะฉะนั้นรับค่าความกว้างเสร็จแล้วนะคะก็ต้องมารับค่า
แล้วค่าความยาว
ค่าความยาวครับ
ความยาวค่ะ
ความยาว เสร็จยัง input เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ใครเข้าใจแล้วพูดขั้นตอนต่อไปได้เลยเดี๋ยวครูเขียนตาม
คำนวณค่ะ
คำนวณอะไรเอ่ย
เท่ากับเอาความกว้างคูณยาวคูณ 0.5
เท่ากับกว้างคูณยาวคูณ 0.5
กว้างคูณยาวคูณ 0.5 โอเคต่อมาค่ะ Process เสร็จแล้วเหลืออะไร
เอาผลลัพธ์
เอาพุทค่ะ
ผลลัพธ์ของพื้นที่
ผลลัพธ์
สี่เหลี่ยม
ผลลัพธ์สิ่งที่ต้องการคือพื้นที่ของอะไรนะคะ
พื้นที่ของสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม เอ้ยเอออ้อ
ของสามเหลี่ยม
ใจลอยหรือเปล่าลอยไปหาใครหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๋
เฮ้ย
เอ๋
อืม
สุดท้ายก็คือจบการทำงานนั่นเองนะคะจบการทำงานจบแล้วอีกหนึ่งข้อต่อมาข้อสุดท้าย โจทย์ก็คือหากนักเรียนต้องการแปลงหน่วยเงินจากเงินดอลลาร์ไปเป็นเงินบาทนะคะโดยให้คิดจากที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ1ดอลลาร์นะคะ1ดอลลาร์ เท่ากับ34บาท อันนี้นะคะที่โจทย์กำหนดมาให้1ดอลลาร์เท่ากับ34บาทสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออะไรคะ
ค่าเงินบาท
ค่าเงินบาท
เงินดอลลาร์หรือเงินบาท
บาท
ค่าเงินบาท
เงินบาทค่ะ
ก็เอาไปใส่ใน output ได้เลยนะคะก็คือค่าเงินบาทนั่นเอง เราจะต้องรับค่าอะไรเราถึงจะคำนวณหาค่าเงินบาทได้ค่ะนักเรียน
ค่าดอลลาร์ค่าเงินดอลลาร์
ค่าเงินดอลลาร์
ก็คือค่าเงินดอลลาร์ใช่ไหมคะค่าเงินดอลลาร์ กับอะไรเอ่ย
ค่าเงินบาทนะฮะ
ค่าเงินบาทนั่นเองนะคะค่าเงินบาท อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรับนะคะต่อมาในขั้นตอนการคำนวณเราจะคำนวณกันยังไงคะ เงินบาทเท่ากับ
34
34
เงินบาทเท่ากับ
4ใช้วิธีอะไรบวกลบคูณหารเราถึงจะรู้
เงินเฮ้ย
คูณ
คูณ
คูณฮะ
คูณกับอะไรคะ
กับจำนวนเงิน
คูณกับ
จำนวนเงินดอลลาร์
ดอลลาร์
คูณกับจำนวนเงินดอลลาร์นั่นเอง ตรงนี้เก่งคณิตปะเนี่ย
ก็พวกหนูเรียนคิดเต้น
โดยเฉพาะรุ่นกีฬา
อันนี้ใช้วิธีการคูณนะคะเพราะว่าเงินบาทเขากำหนดมาให้แล้วนี่ว่า34เพราะฉะนั้นเราก็เขียนค่าลงไปได้เลยว่านะคะเท่ากับ34คูณกับจำนวนเงินดอลลาร์เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีเท่าไหร่นะคะขั้นตอนการเขียนอัลกอริทึมยังไงคะลองมาเลย
เริ่มต้น
เริ่มต้นการทำงาน
เริ่มต้นการทำงานไปต่อ
รับค่าเงินดอลลาร์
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 เงินดอลลาร์
สองรับค่าเงินบาท
ของรับค่าเงินบาท
รับค่าเงินบาท
รับค่าเงินบาท ยังไงต่อ
คำนวณ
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 คำนวณอะไรคะ
เงินบาทเท่ากับ34คูณจำนวนเงินดอลลาร์
เก่งมากเงินบาทเท่ากับ34คูณ เงินดอลลาร์นั่นเองนะคะจบยัง
เอ่อ
ผลลัพธ์คือค่าเงินบาท
ผลลัพธ์เท่าค่าเงินบาท
ผลลัพธ์หรือแสดงผลแล้วกันเดี๋ยวนักเรียนลืมนะคะเพราะว่าเวลาที่เป็นการทำงานผ่านคอมพิวเตอร์มันจะต้องใช้การแสดงผลนะคะสิ่งที่โจทย์ต้องการแสดงผลก็คือเงินบาทนั่นเองนะคะว่าเรามีทั้งหมดกี่บาทถ้าครูมีทั้งหมด10ดอลลาร์ครูจะมีเงินบาททั้งหมดกี่บาท
340 บาท
เก่งมากนะคะเท่ากับ340บาทนั่นเองนะคะจบยัง
จบแล้ว
จบการทำงาน
จบการทดเอ้ยจบการทำงาน
ทำงาน จบการทำงานนะคะ จบแล้ว3ข้อนะคะ มีใครที่ ยังไม่เข้าใจเลย เพื่อนตอบอะไรกันไปวะเนี่ยทำอะไรกันอยู่เนี่ยมีไหม
ครูหนูงงว่าไอ้ตรงprocess อะทำไมแบบว่ามันต้องเอา34ไปคูณกับจำนวนเงินดอลลาร์หนูงง
เพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้ว่า1ดอลลาร์เท่ากับ34เพราะฉะนั้นแปลว่าเรารู้ค่าเงินบาทแต่เราไม่รู้ค่าดอลลาร์ว่าในโจทย์เนี่ยเขากำหนดให้มาทั้งหมดกี่ดอลลาร์ถูกปะแต่ว่าเรารู้ว่า1ดอลลาร์เท่ากับ34เพราะฉะนั้นนะคะบอกแล้วเนี่ย1เท่ากับ34นะคะเราได้ค่าเงินบาทมาแล้วเป็นจำนวนที่แน่นอนก็คือ34บาทนะคะส่วนจำนวนเงินดอลลาร์มันคือ1เนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเอา34มาคูณกับจำนวนเงินดอลลาร์เราก็จะได้เงินทั้งหมดที่เรามี งงไหมครูอธิบายงงปะเนี่ย
ไม่งงค่ะเข้าใจค่ะ
ไม่งงค่ะเพื่อนเพื่อนไม่งงก็ได้
เอ้ยครูใช่เลย